ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับผมก็ พามาดูพวกของเก่านะครับวันนี้ก็มีโอกาส ซื้อต่อเพื่อนนะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับบางอย่างก็อาจจะเล่นกันบางอย่างก็อาจจะแบบไม่ได้เล่นกันนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ย ที่ซื้อไปเพราะว่าชอบนะครับส่วนตัวผมไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เล่นของเก่าเก่งเพียงแต่แบบชอบเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรนะ ไม่ได้มีความรู้นะครับอันนี้เก็บพอชอบอย่างเดียวเลย ชุดที่ได้มาชุดนี้นะครับก็มีขัน นี่อันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปใส่ตู้โชว์นะครับผมมีตู้โชว์เล็กๆอยู่ตู้หนึ่ง กะว่าจะเอาไปใส่นะครับไปตั้งโชว์ อันนี้ก็ได้จากบ้านพี่ที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นเตารีดเหล็กเตารีดอันนี้มันจะ อาจจะราคาสู้ทองเหลืองไม่ได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้เน้นราคาหรืออะไรนะครับอยากได้ไปตั้งโชว์เฉยๆของโบราณโบราณนะครับนี่ ชิ้นนี้ ของพวกนี้นะครับก็ได้จากพี่ที่รู้จักกันนะครับแบ่งให้ ส่วนตัวถ้าแบบไปซื้อเองอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้มีความรู้ถึงขนาดไปดูเองได้นะครับก็ต้องอาศัยแบบคนนู้นแบ่งให้บ้างคนนี้แบ่งให้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องลายๆธรรมดานะครับกรอบแปะตังนะไม่ได้แบบเป็นกล่องเงินนะครับ มีพระเครื่อง ติดมาบ้างนะครับนิดหน่อย ตามสไตล์เลยนะครับของผมก็จะเป็นพระแบบพระย่อยๆนะครับ นี่ ผมชอบพระย่อยนะครับเพราะว่าพระที่หลักๆดูไม่เป็นครับอันนี้ ต้องเรียนให้ทราบว่าพระที่มีราคาอะไรครับผมดูไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้าพระอย่างเงี้ยโอเคไม่ค่อยมีเก๊ส่วนมากผมก็จะชอบนะครับชอบไปเก็บไปบูชานะครับ มีปลาขิก เก่าชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อกี่วัดหูช้างนะครับส่วนตัวนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยจริงๆนะครับส่วนตัวผมดูเป็นหลวงพ่อกี่ ไม้ลั่นหมดเลยอะถ้าเป็นแบบ หนุมานหลวงพ่อสุนอะไรเงี้ยโหลั่นๆงี้นี่มีลุ้นเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีขันลงหินนะครับอันนี้พี่ก็แบ่งให้นะครับ อันนี้กระบวย ตักน้ำนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นอะไรกันนะแต่ส่วนตัวผมชอบนะเอาไปใส่ตู้โชว์สวยๆนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นถ้วยตาไก่ อันนี้ได้คลาสสิกจริงๆนะครับดู เข้าตู้นี่ผมว่าน่าจะสวยมากๆนะครับ <coughs> และชุดนี้นะครับเรามีตาชั่งเนาะอันนี้เป็นตาชั่งเก่า ชิ้นที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดเลยเนาะ นี่เป็นทัพพีนะครับไอ้นี้แบบว่าผมชอบจริงๆ ทำจับด้วยเงินนะครับ <coughs> จับด้วยงานเงิน ตรงด้ามทัพพีนะครับนี่ ที่ว่าผมชอบจริงๆเลยมีการฝังพลอยด้วยอ่ะเป็นงานเงินแล้วก็ฝังพลอยนะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าแต่ว่า ส่วนตัวผมดูชอบก็ขอแบ่งมานะครับอันนี้ไม่มีความรู้จริงๆนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไหนๆมีโอกาสได้มาซื้อของเล็กๆน้อยๆก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันเล่นๆนะครับ หากผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปหรือให้ข้อมูลไม่ครบยังไงนะขออภัยจริงๆเพราะว่าความรู้ผมก็มีเท่านี้จริงๆฮะความรู้ไม่เยอะจริงๆเพียงแต่มีเจตนาอยากจะให้พี่ๆเพื่อนได้ดู เล่นๆไปพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนท่านไหนได้เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากผมพูดงงๆโกงๆประการใดผมกราบขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับ สามารถแนะนำติชมได้นะครับน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับวันนี้ก็มี ของมาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ